เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับสำหรับใบนี้ให้แนวทางมาตามนี้เลยนะครับ เจ้าของปล่อยมานะครับ บอกว่าช่วงนี้ป่วยนะครับ ไม่สามารถจะคำนวณได้เต็มที่นะครับ ก็จะมีมาเป็นรอบนี้เป็นชุดสุดท้ายงวดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแนวทางของแอดท่านนี้นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นชุด 2 ตัวล่างใบต่อไปนะครับเป็นของอาจารย์ไข่วัดพระใหญ่นะครับ ให้นิทานนะครับมาจะเป็นสระน้ำริมห้วยสองสระคนลอยอวนจับปลานะครับ ก็จะให้ชุด 2 ตัวมาจะเป็น 62 กับ 41 แล้วก็จะมีเด่น 7 เด่น 2 และก็เด่น 8 มาอีกชุดหนึ่งนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นปริศนาของหมอเพนนะครับ ช้างชูงวงเล่นน้ำนะครับ ให้ในตารางจะเป็น 8 5 1 7 2 และก็ 9 นะครับ เด่น 7 รอง 2 นะครับสำหรับปริศนาของหมอเพนในรอบ 1 เมษายนนี้นะครับ ใบต่อไปเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ รอบนี้ให้รูด 9 6 9 9 5 และก็ 196 มานะครับใบต่อไปเป็นของแนวทางของแอดหนุ่มนะครับ รอบที่แล้วให้เด่น 2 ตัวเดียวเหนือมานะครับ ก็เข้า 2 มานะครับ รอบนี้ให้เด่น 2 มาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ 1 เมษายนนะครับ ต่อไปเป็นแนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะครับของมิสเตอร์บอลนะครับ รอบนี้ให้เด่น 5 มา 705 05 เด่นใต้เด่น 8 นะครับ ก็จะได้ 83 มาชุดเดียวนะครับสำหรับรอบนี้ของมิสเตอร์บอลครับ
แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางของแอดรัชนกนะครับ รอบนี้ให้รูด 5 กับ 2 นะครับ เด่น 2 รองเด่น 5 กับเด่น 2 นะครับ รอบนี้ให้ 258 215 251 285 85 58 15 51 นะครับสำหรับแนวทางของแอดรัชนกนะครับแนวทางต่อไปนะครับเป็นของแอดโกนะครับ รอบนี้แอดโกให้ 960 963 260 263 รองจะเป็น 560 แล้วก็ 563 นะครับ สำหรับ 1 เมษายน 67 นะครับแนวทางใบต่อไปนะครับเป็นของปริศนาวัดพรุใหญ่นะครับรอบนี้มาแล้วสำหรับ 1 เมษายนนะครับปริศนานะครับนิทานมีอยู่ว่า สะจร เข้ากุฏิพระ เข้า ออดออดนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับถ้า อ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไปดูตัวเลขปริศนากันนะครับรอบนี้ให้ 25 72 75 26 2 ตัวด้านล่างนะครับน่าจะเป็นชุด2ตัว ล่างนะครับก็จะให้49และก็42มานะครับ เป็นแนวทางสำหรับตัวเลขนะครับ ไปดูปริศนา ในวงกลมกันนะครับรอบนี้จะเป็น ดูเป็น 9 ก็ได้นะครับ9หรือ2ก็ได้975 275นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเลขนะครับเด่นมาจะเป็นเด่น7กับเด่น3ไม่แพ้นะครับสำหรับรอบ1เมษายนนี้นะครับ แนวทางต่อไปนะครับไปดูปริศนา กุมารสร้างบุญนะครับรอบนี้ มาแล้วนะครับสำหรับ1เมษายนนี้นะครับ กาคาบหอย ควักไข่ อยู่ในถ้ำ ปริศนาตัวนี้หมายถึงอะไรนะครับลองตีความหมายของคำปริศนาในรอบนี้กันดูนะครับ กาก็น่าจะเป็น9นะครับ หรือว่าจะเป็น905 906ประมาณนี้ไหมนะครับลองตีลองแปลความหมายดูนะครับส่วนใบนี้จะเป็นตัวเลขที่ปู่เขียนให้นะครับ905 195ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของกุมารสร้างบุญ1เมษายนนะครับ